สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตั้งค่าถ่ายภาพหน้าจอในเครื่อง Samsung A ห้าสิบ มีอะไรให้เราเล่นบ้าง อ่า โดยปกติเนี่ยนะ อ่า โดยปกติก่อน ปกติยี่ห้อไหนก็เหมือนกันน่ะนะ เราอยากถ่ายภาพหน้าจอ เราก็แค่กดไปที่ปุ่มเสียงกับปุ่ม power พร้อมกันกดจึ๊กหนึ่ง แล้วปล่อยมันก็จะถ่ายภาพหน้าจอโดยปกติอยู่แล้ว เออ แต่มันมีฟังก์ชันอื่นไหมที่มันง่ายกว่านี้ เออ นะ อันนี้เนี่ยมันก็มีเรื่อง การตั้งค่าซึ่งปกติมันเปิดอยู่แล้วนะ ใน Samsung เนี่ย ก็จะมีเอาเอาสันมือคุณเนี่ย วางบนหน้าจอด้านด้านขวาสุดแล้วปัดไปด้านซ้ายหรือด้านซ้ายปัดมาด้านขวาเนี่ยมันก็จะถ่ายภาพหน้าจอขึ้นมาให้คุณ ซึ่ง ไม่ถนัดเลย ไม่ถนัดเลย ไม่ชอบฟังก์ชันในเครื่องนี้เรื่องนี้แหละนะ ถ้าไม่ชอบก็คงต้องไปหาแอปโหลดมาใช้งานก็ไม่มี ไม่มีมีแค่นี้ มีแค่นี้เลย มีแค่นี้เลย ไม่ถนัดจริงๆ อ่านะนะไม่ถนัดอ่าแต่มันมีอะไรตั้งค่ามากกว่านี้ไหมเออไม่ตั้งค่ามากมันมันสามารถตั้งค่าอย่างอื่นได้ด้วย แต่ว่ารูปแบบการถ่ายภาพหน้าจอมีแค่สองอย่าง กดปุ่มเสียงปุ่ม power พร้อมกันกับปาดหน้าจอได้สันมือคุณเนี่ยนะ เออบางทีมันไม่ได้อย่างคิดไงพอปาดปั๊บไอ้หน้าจอที่เราอยากจะถ่ายมันเลื่อน มัน ไม่รู้มันเอาอะไรคิดนะคนทำโทรศัพท์ซัมซุงเนี่ยปี้ บอกตรงเลยใครที่เป็นหน่วยคิดเรื่องนี้เออพี่พี่ช่วยคิดอะไรให้มันให้มันไม่ให้มันดีกว่านี้ได้ไหมเออประเภทแบบเออกดปุ่มโฮมค้างไว้แล้วถ่ายอย่างมือคือยี่ห้ออื่นเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะมือมันไม่ต้องสัมผัสหน้าจอไงคือเอาสันมือปาดปั๊บเนี่ยไอ้ที่เราอยากถ่ายนะมันเลื่อนมันไม่ตรงอย่างที่เราอยากจะนั่งถ่ายอยากจะถ่ายอ่ะโอ้เขาคงบอกว่าคุณก็กดปุ่ม power ปุ่มเสียงสิ ก็ผมอยากจะถนอมปุ่ม power ปุ่มเสียงไม่อยากกดมันบ่อยๆเดี๋ยวมันพังไม่ทำไมเป็นคนอย่างนี้เว้ย ถ้าอยากจะถนอมไว้ให้มันอยู่กับเรานานๆพี่ก็ควรจะทำให้มันมีฟังก์ชันที่ง่ายกว่านี้โอเคเออ ถ้าไม่ได้ฟังก็ช่วยไม่ได้เว้ยจำเป็นโอเคไปเอาเราไปดูตั้งค่าดีกว่า ว่ามันมีอะไรให้เราตั้งบ้างอ่าเราก็ไปดูในตั้งค่าอันนี้จะมีสองอย่างเนาะเวลาเลื่อนลงไปอ่าเราก็เลื่อนลงไปข้างล่างอ่าเลื่อนลงไปข้างล่างอ่าไปหาคำว่าคุณสมบัติขั้นสูงตรงนี้ กดเข้าไป แล้วเราก็จะไปไปดูที่การเคลื่อนไหวนี่การเคลื่อนไหวและท่าทางกดลงไปอันนี้เนี่ยเวลาเราเลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ยอ่าเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกเลื่อนไปอีกอยู่ข้างล่างเลย ก็จะมีด้วยอ่านี่นี่นี่อ่าอันล่างสุดเลยใช้ฝ่ามือปัดนี่ใช้ฝ่ามือเนี่ยปัดเพื่อจับภาพหน้าจออันนี้มันเปิดฟังก์ชันนี้เอาไว้ถ้าเกิดเราคิดว่า เปิดแล้วก็ปิดไปก็ได้นะอ่าอันนี้ก็เปิดไว้เผื่อใช้เนี่ยแต่เวลาใช้แล้วโอ้ยโคตรละรำคาญเลย มันไม่ได้มันไม่ได้ภาพนิ่งๆอย่างที่เราอยากได้ไงคือพอปัดเสร็จปั๊บอ้าวเลื่อนแล้วโอ๊ยต้องมานั่งจับใหม่ปัดใหม่จับใหม่ปัดใหม่กว่าจะได้ลาดรูปรูปภาพที่เราต้องการ <laughs> ลมเสียโอเค ไปโอเคอันนี้อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วก็จะมีเรื่องการเลื่อนลงไปข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งอ่ะย้อนย้อนกลับออกมาแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเนี่ยนะอ่าเลื่อนลงไปข้างล่าง ย้อนกลับเที่ยวเดียวนะพี่นะอ่าก็จะมีเรื่องนี่นี่อ่านี่ถ่ายภาพหน้าจอและตัวบันทึกหน้าจอเนาะอ่ะอันนี้เราพูดถึงการถ่ายภาพกดลงไปมันก็จะมีฟังก์ชันนี่แถบเครื่องมือถ่ายภาพหน้าจออันเนี้ยแตะตรงนี้ก็ไปดูเรื่อง เรื่องที่เขาอยากจะบอกแตะตรงนี้ก็คือปิดหรือเปิดโอเคไหมอ่าเราแตะอยากจะดูก่อนอ่ะ อันนี้เวลาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอะไรก็แสดงตัวเลือกอ่าเพิ่มเติมนะจากภาพหน้าจอก็จะมีแถบสถานะขึ้นมาแบบนี้อ่าแถบสถานะแบบนี้ขึ้นมาให้เราบนหน้าจอเพื่ออะไร เพื่อถ่ายภาพหน้าจอแบบยาวๆนี่เพื่อจับภาพหน้าจอมากขึ้นก็คือจับแบบยาวเออให้มันจับยาวๆเนี่ยนะกับอีกอันหนึ่งก็คือครอปไปไปไปวาดไปตัดไปแต่งไปอะไร คือแต่งภาพก่อนส่งอะเอาง่ายๆเลย แล้วก็เรื่องการแชร์หน้าจอแชร์ภาพที่เราจับเลยในทันทีคือคือคืออำนวยความสะดวกเพื่อว่องไวจับปุ๊บแชร์ปั๊บอ่าอะไรประมาณ อันนี้เขาก็มีให้เราตั้งค่าเนาะอ่าอ่ะ อีกอันนึงอ่ะย้อนกลับออกมาถ้าไม่อยากได้อ่ะไม่อยากได้แถบนี้คือถ่ายแล้วจบเลยเนี่ยนะก็ปิดซะโอเคไหมแล้วก็จะมีเรื่องซ่อนแถบสถานะการนำทางเนี่ยนะไม่เคยเปิดเลยก็ปกติก็ไม่ควรซ่อนนะควรจะให้เราเห็นดิไม่เห็นแล้วจะไปไปใช้งานยังไงเล่าเออแล้วก็จะมีอ่าอีกฟังก์ชันหนึ่งเอออันนี้อันนี้น่าสนใจนะอ่าอันนี้ก็ลบภาพหน้าจอ ลบภาพภาพที่เราถ่ายภาพหน้าจอพอเราถ่ายปั๊บกดแชร์แชร์ปั๊บลบเลยอ่ามันก็ไม่ต้องมาเกะกะเครื่องเราไงอ่าแล้วนี่ก็อยากจะลบก็นี่เลยครับปิดไปเลยไอ้เปิดขึ้นมาเลยก็ให้มันลบไปเลยแต่เราปิดไว้อะเออพี่เก็บไว้หน่อยก็ดีเนาะเป็นหลักฐาน เผื่อเผื่อบอกว่าเออเราได้อะไรอย่างเงี้ยนะเผื่อมีปัญหาคุยกันกับคนที่เราคุยด้วยเขาเขาอ้างว่าเราอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเราจะได้มีหลักฐานยืนยันว่านี่ไงเคยถ่ายภาพหน้าจอส่งให้นี่ไง เฮ้ยอันนี้แล้วแต่นะบางคนบอกโอ้รำคาญเกะกะเครื่องมากเลยถ่ายเท่าถ่ายบ่อย ก็ถ้าถ่ายบ่อยรู้สึกเกะกะก็ <coughs> ก็ ก็ลบไปโอเคอ่ะมาอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือนี่รูปแบบ รูปแบบภาพคือนามสกุลภาพดีกว่าอ่าเรียกเป็นนามสกุลภาพ ที่เราถ่ายปกติเนี่ยภาพอันนี้เป็นเขาจะตั้งไว้เป็น JPEG อยู่แล้ว เจ พี จี เนี่ยนะอ่าเป็นภาพ JPEG ก็เป็นภาพปกติมาตรฐาน แล้วอีกอันหนึ่งที่จะจะมีกดลงไปกดลงไปอ่ะกดลงไปเราก็จะมีให้นามสกุลภาพเนี่ยมันกลายเป็นนี่นี่ พี เอ็น จี ด้วยมันต่างกันไหม ไม่รู้เหมือนกันนะปกติก็ใช้ใน JPEG เวลาเป็น พี เอ็น จี ทีไร ขนาดภาพมันมักจะใหญ่อะเกะกะคือมันเกะกะเครื่อง เรามีความก็อยากจะประหยัดเนื้อที่ของเครื่องอะเราก็เลยมักจะใช้เป็น JPEG เพราะมัน ขนาดของภาพมันมักจะเล็กเออนะถ้าเป็น ไอไอเรียกอะไรนะ <laughs> พี เอ็น จี ทีไรเนี่ยนะ มันมักจะใหญ่นะเอออันนี้คุณก็ตั้งได้นะคุณอยากให้มันไฟล์ใหญ่ๆมีความคมชัดสูงๆอะไรเงี้ยก็จัดไปก็แล้วแต่ตามใจมันก็สามารถตั้งได้อ่ะมันตั้งได้แค่นี้มันมีอะไรมากกว่านี้มันแต่ก็มีรายละเอียดนะอ่ามีรายละเอียดประมาณหนึ่ง แม่จะได้อย่างใจไม่ได้อย่างใจก็ <laughs> นะอืมนั่นแหละโอเค เอามาฝากกันประมาณนี้แหละในเรื่องการตั้งค่าถ่ายภาพหน้าจอในเครื่อง Samsung เอ ห้าสิบ มันมีแค่นี้ถ้าอยากได้มากกว่านี้ ต้องไปโหลดแอปมาใช้ <coughs> ซึ่งดูดีๆนะพี่เดี๋ยวมันจะเจอไวรัสไม่ใช่อะไรหรอกรู้ว่าใจจริงๆเลยเวลาโหลดแอปเนี่ยก็ดูดีๆหน่อยหาดาวเยอะๆดูแล้วมันเออมีคอมเมนต์ดีๆเข้าท่าเข้าทางดูแล้วมันน่า น่าน่าจะปลอดภัยใช้งานค่อยไปโหลดมานะจ๊ะเออ อ่ะฝากไว้ประมาณนี้แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ